อาเชิญคำถาม ใครถาม
โยมมักได้ยินคนทั่วไปพูดว่าไม่ต้องเรียนหรอกลงมือปฏิบัติเลย เอ่อ ความเห็นอย่างนี้เนี่ยควรแนะนำอย่างไร
เออคำว่าเรียนคืออะไรอะ คำว่าเรียนคืออะไร แปลว่าจะไม่ฟังใครเลยลงมือปฏิบัติเลย อันนี้มีอยู่จำพวก หนึ่งก็คือคนบำเพ็ญบารมีเป็นพุทธเจ้ากับปัจเจกพุทธเจ้าที่แก่กล้าแล้ว บารมีแก่กล้าแล้วเท่านั้นถึงจะไม่ต้องอาศัยสุตตมยปัญญา อาศัยจินตามยปัญญาแล้วก็ภาวนามยปัญญาบรรลุเลย ถ้าเรามั่นใจว่าเราเป็นคนกลุ่มนั้นก็เชิญตามสบาย แต่พึงวงเล็บไว้ว่าบุคคลกลุ่มนั้นจะไม่เกิดในยุคนี้ ถ้าเรามาเกิดในยุคนี้ ก็เข้าล็อกเงื่อนไข เป็น เป็นสุตตะ พุทธะ ก็ต้องบรรลุได้โดยการฟังอ่ะ มันมีเงื่อนไขอย่างนี้ ท่านก็ต้องคอยต่อไปก่อนอย่าเพิ่งปฏิบัติ จนกว่าการศาสนาของพระชินเจ้าจบแล้ว ท่านจะเป็น กลุ่มปัจเจกพุทธะหรือว่า สัมมาสัมพุทธะ ถ้าในการศาสนาพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันเนี่ยเรามาเกิดปุ๊บเนี่ย ยังไงก็ต้องเป็นสุตตะพุทธะหรือสาวกอ่ะคำว่าสาวกะไปผู้ฟัง งั้นการฟังการเรียนอะไรก็ว่าไปเถอะ คุณจะปฏิเสธการฟังไม่ได้แล้ว งั้นถ้าอย่างนั้นก็ไม่รู้จะมีหูมาไว้ทำไม ใช่ไหม มีหูไว้ทำไมหูก็ไว้ฟัง ว่าจะเข้าใจไหมว่าจริงๆเขาไว้ฟังนะมีหูเนี่ยไว้ฟังไว้เรียนมีตาไว้ดูเนี่ย